หวังอ้อฟ้องโอหยางจือสร้างถนน ซึ่งทำให้ผู้คนในเทศมณฑลติงซิงทุกข์ยาก และพวกเขาก็ถูกตบหน้า ครอบครัวของหวังฉิงเจ้าคิดอย่างไรเกี่ยวกับเหตุการณ์ในเทศมณฑลติงซิง กระหม่อมสมควรตาย ข้าจำได้ว่าครอบครัวของหวังฉิงสอนให้ข้าอ่าน เขาบอกว่าจักรพรรดิควรใช้รัฐบาลที่มีเมตตา และปฏิบัติต่อผู้คนเหมือนลูกชายของเขา ครอบครัวของหวังฉิงยังจำคำเหล่านี้ได้หรือไม่ จักรพรรดิต้องการเอาชนะหวังอ้าว กระหม่อมรับใช้ฝ่าบาทมา10 ปีแล้ว และกระหม่อมมีความรักอันลึกซึ้งระหว่างกระหม่อมกับฝ่าบาท ตอนนี้สายตาของทหารผ่านศึกมืดเกินไป และเขาไม่สามารถรับใช้พระองค์ต่อไปได้ กระหม่อมขอทูลพระองค์ด้วยความจริงใจ ปล่อยให้กระหม่อมเดินทางกลับภูมิลำเนา เพื่อดำรงชีวิตเพื่อดูแลตัวเองเถอะ หวังอ้อมีชื่อเสียงโดดเด่นและเป็นไอดอลผู้นำราชการ จักรพรรดิไม่ต้องการให้หวังอ้อลาออก องค์ชายทรงพลานามัยดีจึงไม่จำเป็นต้องลาออก หวังอ้อเป็นคนซื่อสัตย์และเที่ยงธรรมมาโดยตลอด และทุกคนก็เชื่อในอุปนิสัยของเขา รัฐมนตรีเก่าผู้นี้จะถูกทั้งโลกเยาะเย้ยถ้าเขาประพฤติตัวเช่นนี้ ตอนนี้โปรดยกโทษให้กระหม่อมด้วยฝ่าบาท ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้ารู้หรือไม่ว่าหากเจ้าได้รับอนุญาตให้ขัดขวางความสำเร็จของการปฏิรูป จะมีคนชั้นสูงและคนทั่วไปจำนวนเท่าใดในโลกที่ไม่สามารถอยู่รอดได้ หลังจากทำผิดก็คิดอยากจะลาออกไปใช้ชีวิตวัยเกษียณงั้นหรือ ฝานจี้ฝานเจ้าสวะคนนี้ต้องการทุบตีสุนัขที่จมน้ำอย่างชัดเจน ในกรณีนี้โปรดลงโทษข้าด้วยเถอะ เจ้ากำลังขอร้องให้ฝ่าบาทลงโทษเจ้างั้นหรือ เจ้ารู้ไหมว่าฝ่าบาทจะไม่ลงโทษเจ้าจริงๆ ในฐานะรัฐมนตรีกระทรวงกิจการ เจ้ากำลังพยายามใส่ร้ายจงเหลียงและสับสนระหว่างถูกและผิด บอกตัวเองว่าแบบไหน นี่คืออาชญากรรมงั้นเหรอ ความผิดด้านทุน ฝ่าบาทโปรดลงโทษข้าด้วยด้วยการประหารชีวิต ข้าจะไม่บ่นหรือเสียใจ ไม่กลัวตายอย่างนั้นเหรอ ไม่กลัว ถ้าทำผิดก็ควรหาทางแก้ไข ล้มตรงไหนก็ต้องลุก เจ้าไม่กลัวความตาย ไม่ต้องพูดถึงการแก้ไขข้อผิดพลาดใช่ไหม กระหม่อมขอวิงวอนฝ่าบาทอย่างจริงใจ เพื่อให้เขามาเป็นนายทะเบียนของข้าชั่วคราว ข้าต้องสอนชีวิตให้ดีแก่เขา และแก้ไขความชั่วช้าของเขา ข้าอยากให้คนขี้โกงเช่นเจ้าสอนข้าเป็นมนุษย์งั้นเหรอ หรืออยากให้เปลี่ยนเป็นผิดและยอมตายดีกว่า ข้าไม่ต้องการมัน ครอบครัวของวังชิง ข้าจะให้เวลาเจ้า3 เดือนในการพิจารณาร่วมกับฟานจี้ฟาน หากเจ้ายังยืนการที่จะลาออกหลังจากผ่านไป3 เดือน ข้าจะให้อนุญาตเจ้า ขอพระทัยฝ่าบาทโปรดวางใจเถิดกระหม่อมจะปฏิบัติต่อเขาเป็นอย่างดี ข้ามีชื่อเสียงที่สามมาตลอดชีวิต แต่ต้องมาอยู่กับฟานจี้ฟาน สำหรับเทศมณฑลติงซิงแม้ว่าเมืองจะมีปัญหามากมายในเรื่องการป้องกันถนนแต่ก็สามารถเข้าใจได้ ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาจะจ่ายภาษีจำนวนมากในปีที่แล้วซึ่งถือได้ว่าเป็นการแบ่งปันความกังวลของศาล ถนนถูกสร้างขึ้นโดยชาวเทศมณฑลติงซิงพร้อมภาษีดังนั้นจึงไม่เหมาะสมอย่างยิ่งที่จะให้ผู้อื่นใช้ถนนเหล่านั้น มีกฤษฎีกาว่าถนนดังกล่าวสร้างขึ้นโดยผู้คนในเทศมณฑลติงซิงที่จ่ายภาษีอย่างกระตือรือร้นและถนนดังกล่าวเป็นของพวกเขาศาลหลวงจะจัดตั้งแผนกการตรวจสอบถนนทางบกในเทศมณฑลติงซิงซึ่งจะไม่อนุญาตให้ยานพาหนะหรือม้าใดๆออกจากถนนในเทศมณฑลจัวโจวและถูกสอบสวน และสินค้าของพวกเขาจะถูกควบคุมอย่าปล่อยให้คนจากเทศมณฑลอื่นเอาเปรียบ ขณะนี้เทศมณฑลกำลังรับสมัครคนงานอยู่ทุกที่และผู้คนจากจังหวัดและเทศมณฑลใกล้เคียงก็เดินทางมาที่เทศมณฑลติงซิงอย่างบ้าคลั่ง ผู้ที่มีลูกสาวจะแต่งงานกับพวกเขาและผู้ที่มีลูกชายบอกว่าพวกเขาจะเป็นลูกนอกสมรสของครอบครัวบางครอบครัว พวกเขาทั้งหมดต้องการตั้งถิ่นฐานในเทศมณฑลติงซิง เมื่อก่อนเป็นเขตใหญ่และซ่อนเร้นตอนนี้ใครๆก็อยากจะตั้งถิ่นฐานที่นี่ ใครก็ตามที่มีเหตุสุดวิสัยสามารถปักหลักได้ท้ายที่สุดแล้วมีขยะจำนวนมากรอดำเนินการอยู่และเทศมณฑลติงซิงไม่มีกำลังคนเพียงพอ นอกจากนี้เราไปจังหวัดและเทศมณฑลใกล้เคียงเพื่อรับสมัครเจ้าหน้าที่และผู้ที่คัดเลือกในเทศมณฑลนี้จะรวมอยู่ในกรมตรวจสอบถนนทางบก หากมีกำลังแรงงานและกำลังบริโภคก็สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ ธนาคารซีซานได้ยืมเงินแก่เวิร์กช็อปหลายแห่งเทศมณฑลติงซิงได้เริ่มต้นโหมดการขยายตัวที่บ้าคลั่ง นักธุรกิจมองเห็นอนาคตที่มั่นคงของเทศมณฑลติงซิงจึงเข้ามาลงทุนทีละคน ธนาคารซีซานก็มีงานยุ่งเช่นกันพอพ่อค้าหลายพันคนต้องการยืมเงินเพื่อธุรกิจและธนบัตรก็ถูกหมุนเวียนไปทั่วประเทศ ในฐานะหัวหน้าเสมียนของฟางจี้ฟานหวังอ้อไปทำงานแต่เช้าเพื่อรายงาน หัวหน้าจะตื่นแต่เที่ยงเท่านั้นงั้นเหรอ อย่าเพิ่งรีบไปทำงานเลยกินข้าวกันก่อนเถอะ ในที่สุดหลังจากรอเป็นเวลา2 ชั่วโมงฟางจี้ฝานก็ลุกขึ้น อะไรเนาะ ในที่สุดก็รอฟางจี้ฝานกินข้าวเสร็จ หลังจากกินข้าวและดื่มเพียงพอแล้วข้าก็ง่วงนิดหน่อยข้าจะงีบหลับก่อนในขณะที่ท่านหวังดูแลตัวเอง เจ้า หลังจากรอฟางจี้ฝานหลับต่ออีก1 ชั่วโมง ต่อไปจะมื้อเย็นไม่ใช่งั้นเหรอ ท่านหวังรู้ได้ยังไงว่ากินยังไงข้าต้องไปดูแลธุระ ข้าไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไป เจ้าเป็นอย่างไรบ้างในการศึกษาของเจ้า เจ้าจำหนังสือ4 เล่มและหนังสือคลาสสิกทั้ง5 เล่มได้แล้วหรือยัง ขอรับ เอาล่ะใครจะบอกข้าว่ารัฐบาลใจดีคืออะไร จูใจโม่ สิ่งที่เรียกว่ารัฐบาลใจดี ประการแรกประชาชนควรมีอุตสาหกรรมคงที่ เพื่อให้สามารถอาศัยและทำงานได้อย่างสงบสุข และประการที่สองประชาชนควรมีอาหารกินและเสื้อผ้าสวมใส่ และประการที่สามพวกเขาควรได้รับการศึกษา ทั้งสามรายการนี้ซ่อนอยู่ในเม่งจือและไม่ได้สรุปหวังซุนจะสรุปได้โดยตรงได้อย่างไร ผายลมเถอะ ใครไม่สามารถพูดคำที่สวยงามเหล่านี้ได้ทำไมคนจำนวนมากถึงอดตายในโลกเพียงแค่พูดคำที่สวยงามเหล่านี้ นั่นเป็นสาเหตุที่หวังหยางหมิงพี่ชายของเจ้าเสนอให้รวบรวมความรู้และการกระทำเข้าด้วยกันและทำมันจริงๆ การผสมผสานความรู้ เหตุผลที่ข้ามาในวันนี้ก็เพราะฝ่าบาทได้มีพระราชฎีกาให้จัดตั้งเขตซีซานภายใต้คฤหาสน์เจิ้งกัว และรับผิดชอบในการบริหารงานของซีซาน เจ้าหน้าที่ทุกคนได้รับการเลือกจากรัฐบาลเมือง กฎเกณฑ์ที่ไม่ดีเช่นนี้เป็นไปไม่ได้ ราชโองการนี้ได้รับมาจากฝ่าบาทเอง หากท่านหวังไม่เชื่อก็สามารถตรวจสอบได้ด้วยตนเอง วัสดุลายมือและตาประทับของราชโองการล้วนสมบูรณ์แบบ นี่เป็นพระราชโองการของฝ่าบาทจริงงั้นหรือ จากนี้ไปข้าจะแต่งตั้งจูใจโม่ ข้าแต่งตั้งให้เจ้าเป็นเจ้าหน้าที่รักษาการผู้พิพากษาเทศมณฑลซีซาน รับตาประทับ ขอรับ พ่อของข้าแกะสลักสิ่งนี้ไว้ เขาจงใจประทับตานี้ทุกครั้ง อะแฮมอะแฮม ฟานเจิ้งซิง ตอนนี้เจ้าได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้พิพากษาเทศมณฑลซีซาน เด็กแต่ละคนถือตาประทับอยู่ในมือ จากนี้ไปเทศมณฑลซีซานจะอยู่ภายใต้การควบคุมของเจ้า คำสั่งของรัฐบาล การลงโทษวัฒนธรรม และการศึกษาถือเป็นความรับผิดชอบของเจ้า ชีวิตและความตายของทุกคนในมณฑลซีซานอยู่ในมือของเจ้า ข้าสามารถเป็นที่ปรึกษาของเจ้าได้ และเจ้าสามารถถามข้าได้ หากเจ้ามีคำถามใดๆ แต่เจ้าทำได้เพียงตัดสินใจเท่านั้น เข้าใจหรือไม่ เจ้าปล่อยเด็กกลุ่มหนึ่งทำแบบนี้เนี่ยนะ เจ้าบ้าไปแล้วหรือ เพียงแต่ว่าผู้คนกำลังมีช่วงเวลาที่ยากลำบากมากขึ้น ข้าจะชดเชยให้กับทุกคนที่ได้รับการสูญเสีย และข้าสามารถยกเลิกการนัดหมายของบุตรหลานได้ตลอดเวลา ธุระเสร็จสิ้นแล้วก็ถึงเวลาไปทานอาหารเย็น กินอีกแล้วงั้นเหรอ คำสั่งนี้คงเป็นเท็จ ข้าต้องไปทูลฝ่าบาท ข้าได้ออกพระราชฎีกาให้ก่อตั้งเทศมณฑลซีซานในซีซาน โดยมีหลานชายของจักรพรรดิเป็นผู้พิพากษาของเทศมณฑลซีซาน และลูกๆของเขาให้บริการจัดการซีซาน กลับกลายเป็นว่าพระราชโองการเป็นจริงงั้นเหรอ จูหัวเจ้าฟานจี้ฟานมีพระราชโองการมากมายที่อยู่เบื้องหลังของเขา พวกเขาปล่อยให้เด็กกลุ่มหนึ่งปกครองซีซานงั้นเหรอ ท้ายที่สุดแล้วพวกเขามีตัวประหลาดอยู่บ้าง ให้ข้าช่วยพวกเขาถือหม้อนี้